นะ เจริญพรญาติโยม ผมกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ นี่ไปขุดเอายาสมุนไพรพี่น้องอยู่ภู เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งอยู่ภู กำลังออกไปกับสารวัตรเนี่ย สารวัตรไม่มีเงินเดือน รถคู่ใจเฮา บ่มีตัวนี้ไปบ่ได้พี่น้อง
โอ้ย อาบน้ำมันยาเลยว่าสิ นั่งก็คักเด้
กำลังออกจากวัด การทางไกล บ่าย 3 ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งทางไป บ่อยู่เฮือนบ่หัวหน้า รถ ละทางเข้าไปพี่น้อง ยูงก็ยูงเลยพุ่น ภูเขา โชเฟอร์เฮา เที่ยวตาม เดี๋ยวไปทางใดก็เห็นแต่เขาเขียวเลย ทางเส้นนี้เส้นหน้าดงนี่จังน้อยก็เป็นหมู่บ้านเลย ภูเขาวิวบรรยากาศงาม เฮ็ดทาง รถเกต รอนี่ทางเที่ยวง่ายสบายแล้วบ่ เอามาเกตเอา หิน เป็นดำมาลงพี่น้องก็สิปูทาง ยางแล้ว โอ้รถเกตคันนี้งามแถว บริษัทเลยเนาะโอ้สีขาวงามขนาดรถเกตคันนี้ ปูทาง โอ้ ได้การแล้วได้ทางยางแล้วบ่ น้องญาติโยมเส้นนี้แหละสิเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยพี่น้องญาติโยมนี่เส้นอย่างน้อยนี่ สิเป็นหมู่บ้านโป่งเปื่อย ใครมีเงินเลย มาหาซื้อไว้รถดินทางนี่พี่น้องญาติโยม สิแยกออกมาอยู่เป็นคนแล้วแต่ก่อน พระอาจารย์นี่ยังน้อยๆนี่ย่างขี่จักรยานมันบ่เป็นแบบนี้เด้ ในหน้าดง เมื่อนี่ว่าทันสมัย ทางรถ ไปหน้าคุณเมื่อนี่ไปตอนใดก็ได้ เจ้าเกตขึ้นมา ทางมันอยากเละเนี่ย ไปยากเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้ ทางมันไปยาก มารอบนี้เจ้าเฮ็ดใหม่ หน่อยเขาเอาหิน คุบมาลงก็ไปง่ายหรอก เปลี่ยนเกียร์ที่ไปทางห้อยเขา เปลี่ยนเกียร์นี่ตัวเข้ารถไปเลย
เปลี่ยนเลย
ฮะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนมันคืออืดเถอะ
เพื่อนแล้ว เพื่อนมอ
รถยังคืออืดพื้นหม้อ
เพื่อนมอ
พื้นหม้อก็กี่ตมเนาะ มันเล่นหนักเอ้ ทางเป็นทางเก่าพี่น้องญาติโยมอันนี้เพิ่นสิเส้นนี้สิไป ออกไปหน้าท่ามแล้วก็เข้าไปเรื่องท่าก็ได้พี่น้องญาติโยมสิ
เราตามกันเลย
ออกเขาออกวัดตาลก็ได้ เส้นหน้าดงมาจากมุกดาหาร พี่น้องมาจากมุกดาหารปากทางน้องมันเขามาโพนสว่าง บ้าน พระอาจารย์เองโพนสว่าง มาออกมาเส้นไปนี่ สิเขา ออกไปทางซ้ายมือสิเขาล้นตาล ออกไปทางขวามือแล้วเขาเรื่องท่า จังหวัดยโส เส้นนี้ออกได้ไปได้เบิด
โอ้ยมันหลายแยกเลย
มันหลายแยกนะ
ต้องอ่านป้ายไปเอา
อ่านป้ายเอาพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวจังน้อยก็ได้ทางยางเลยเขากำลังมาเกต เพราะว่าทางเส้นนี้หลายปีงบมาแล้วงบ ผู้ใหญ่กำนันเพิ่นประกาศอยู่นะญาติโยม เส้นนี้
เส้นนี้บ่แม่นเด้ เส้นนี้ขึ้นภูเด้ว่านี่
เส้นนี้บ้าน เส้นนี้สิไปเอาฮากยาพี่น้อง เส้นญาติโยม พระอาจารย์สิไปเอาฮากยา
เออ บ่ได้ไปนาทามเด้
บ่ได้ขึ้นนาทาม โอ้ย พุ้นละ พูดว่านี่เห็นบ่ เดี๋ยวฮากยา อ่ะ เดี๋ยวจังว่าพ้อกันอีกเทื่อนึง จังสิไปให้เบิ่งบรรยากาศ เอายาสมุนไพร อ่ะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ดอนเอายาสมุนไพร ผู้เดี๋ยวขุดเอายาก่อน จังสิไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มันค่ำแล้วนะ ต้องหาเอายา ขุดเอายาสมุนไพรก่อน เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นมัน ต้นอีเฒ่าล้มลุกพี่น้อง มันเป็นเครือพี่น้อง ช่วงนี้มันบ่เป็นดอก ช่วงนี้บ่เป็นดอก นี่เห็นแล้วพี่น้องญาติโยม นี่ อีเฒ่าล้มลุกคือใบส้มเสี้ยวนี่พี่น้อง อีเฒ่าล้มลุก สารวัตรเงินกำลังใส่ด้ามเสียม เอ้า อีหยังอัน กระตุ้นหยังอัน กระตุ้นอีหยังอัน ฮะ กระตุ้นไปเลือดบ่ โอ้ สารวัตรเงินเพิ่นกำลังเฮ็ดเสียม เอาด้ามเสียมพี่น้อง บ่หลายมื้อแล้วชวนเพิ่นมา บ่ได้มาขุด คันพระอาจารย์บ่มาเพิ่นก็บ่มาพี่น้องญาติโยม มีหมู่ นี่พี่น้องต้นมันญาติโยม นี่มันกำลังออกเครืออ่อนนี่ ต้นเหง้านี่ โอ้ อยู่โพ้นปวกนี่ โอ้ พี่น้องญาติโยม โอ้ย เห็ดปวกบ่เฮ้ย เห็ดปวกไปแกงคักเด้เนาะพี่น้องญาติโยม คักเด้เห็ดปวก โอ้ย นี่เด้เครือมันนี่ แน่นๆ นี่ นี่
อยู่ ตัวคักนะ
โอ้ นี่ขุดเลยนี่ได้เบิดเลย ใหญ่เหง้ามันใหญ่ตั้งแต่ดนแล้ว ออกเงินแล้วนี่ มาขุดเบิ่งก่อนละ
ขุดเบิ่งดู แหกแน่
ขุดยับไปอีก
สิตั้งไว้นี่
ตั้งเดี๋ยวบอกกัน หันหน้าไปหาเจ้าของนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวขุดเอายากันพี่น้อง เห็นแล้ว นี่ อีเฒ่าล้มลุก อ่ะ โอ้ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ เขาว่ายาดีอยู่นี่ตัว นี่กินแล้วฉันแล้วให้เซาเจ็บแข้งเจ็บขา อย่าเป็นโรคเป็นภัยให้หายเด้อ เอายาสมุนไพร ยาเทวดาเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่ายาเทวดา เฒ่าล้มลุก ยาเทวดา นี่ เขาเอิ้นว่ายาเทวดา ลองเบิ่ง โอ้ย นำเอาเทละหากเลยพี่น้อง หน้านี่มันขุดง่ายหรอก ขาดไว้ ยาเทวดา ไอ้เฒ่าล้มลุกพี่น้อง มันก็ฮากมันก็พิลึกเลย บ่แม่นว่า ขุดเอาขุดเอาก็เลยพี่น้องเลย พระอาจารย์สับ นี่ ต้องลุกดึง โอ้โห นี่พี่น้องได้ ได้แล้วญาติโยม ยากใหญ่ขนาด อ่ะ เดี๋ยวขุดเอายาก่อนพี่น้อง <coughs> เปลี่ยนให้พ่อออกเงินขุดพี่น้องญาติโยม พระอาจารย์สิพาพี่น้องไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่เทิงภู เป็นภูเขาพี่น้องญาติโยม เป็นภูเขา เป็นไอ้ป่าไม้ ป่าไม้เพิ่นมาเฮ็ดฝายน้ำล้นพี่น้อง ฝายน้ำล้น เพิ่นมาเฮ็ดฝายน้ำล้น เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศภูเขา อาจารย์ขึ้นมาฮอดด่านพี่น้อง นี่เป็นถ้ำหินไหลก้น เขาเอิ้นถ้ำก้นหินไหลพี่น้อง ถ้ำหินไหล เขาเอิ้นถ้ำก้นหินไหล เวลาฝนตกมา เอานี่ น้ำมันสิไหลลงมานี่พี่น้อง พระอาจารย์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ มานี่ มาชมนี่ ให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งบรรยากาศ ถ้ำก้นหินไหล ฮ่องหินไหลเขาเอิ้น เป็นหยังเขาจะเอิ้นฮ่องหินไหล ก้นหินไหลบ่ เดี๋ยวสิถามพ่อออกเงินพี่น้อง พระอาจารย์ก็ลืมแล้ว มาหลายเทื่ออยู่ แต่หากลืม ชาวบ้านเพิ่นมานั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ น้ำมันออกมาแบบนี้แหละพี่น้อง เขาเลยเอาหินมาฮอง หินมาฮองนั่งพี่น้อง นี่ หินมาฮองนั่ง นี่ เขาเอาหินก้อนน้อยๆ ฮองนั่ง นั่งแล้วมันไหลลงมา เขาเลยเอิ้นฮ่องหินไหล น้ำตัวนี้เป็นพุทราดอกบัว เขามาเฮ็ด โอ้ น้ำเย็นๆ เลยพี่น้องญาติโยม น้ำเย็นขนาด มันจะล้างหน้า น้ำเย็นขนาด ล้างตีนก็ โอ้ น้ำเย็นๆ น้ำเย็นพี่น้อง พอดีได้โอกาสพาพี่น้องญาติโยมขึ้นมาชมวิวนำ สายน้ำตัวนี้น้ำฝนตกมาสิไหลมานี่ สายน้ำไหลมา สายน้ำ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ที่พระอาจารย์เอาไปปลูกไว้ ดอกต้นเอี้ยนอ้า ทางวัดอาจารย์เอิ้น อันนี้ต้นไอ้ตองหมอง นี่ดอกตองหมองพี่น้อง ดอกงามเลยญาติโยม ขึ้นมาพี่น้องขึ้นมา ม้อยหินบัดนะ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง ตอนแลงๆ บรรยากาศยามตอนเย็นๆ ไหลตะเว็น หิน โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องญาติโยม ยามตอนแลง สุดยอดเลย 4 โมงแลงพี่น้อง ขึ้นมา เขาเป็นน้ำ เป็นพระอาจารย์ขึ้นมานี่ ถ้ำเด้อพี่น้อง เป็นถ้ำ หินธรรมชาติ หินนี่เป็นหินธรรมชาติพี่น้องญาติโยม แตกเขิบเอง พาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อย ตัวนี้เป็นต้นข่อย ต้นข่อย ต้นข่อย นี่ผายต้น ผายน้ำล้น ป่าไม้เพิ่นมาเฮ็ดไว้ เป็นผายน้ำล้น ต้นเอี้ยนอ้า โอ้ ต้นกล้วยไม้ กล้วยไม้พี่น้องเห็นบ่ กล้วยไม้หน้านี่ขึ้นมานะ เดี๋ยวพาพี่น้องชมเบิ่งจักหน่อย หน่อยสิลงไป บรรยากาศ โอ้ สวยงามมาก พี่น้องญาติโยม สิลงไปเบิ่งสารวัตรเงิน เพิ่นขุดเอายาพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงเมือ เพิ่นก็สิไปเอางัวเข้าคอกเฮา เพิ่น ยามเพิ่นค่ำนะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นขุดยาจักหน่อยก่อน ได้อยู่วะ
โฆษณาอยู่
ฮะ ได้หลายแล้ว เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ยาเลย
ยาเลยขึ้นมาเลย
โอ้ย
เอาไปแท้เลย
ไปเอา โอ้ย นั่งเอาคักอีหลีเนาะ นั่งคักขนาดพี่น้องเลย เฮ็ดกระบะเพิ่น ขับรถก็อยู่นี่ ขุดก็อยู่นี่ โอ้ย ทรมานขนาด พระอาจารย์นี่เป็นจั่งใด
อะไรก็อยู่นี่
เออ พระอาจารย์นี่เป็นจั่งใดหนอ พี่น้องญาติโยม มันใส่แต่คน มันบ่เป็นเด้เนาะ เห็นว่าเป็นพระก็ได้ ใส่เอา ใส่เอา จักหน่อยถืกด้ามเสียมแล้วเด้ พี่น้องเอ้ย อยากฮ้ายก็เป็นเด้ คนมันเมื่อยมาก บ่ว่าไผเด้ แม่นพระอาจารย์ก็อยากฮ้ายคือกันเด้ ใส่เอา ใส่เอา ใส่แต่หมู่ เจ้าของก็บ่เอา บ่เฮ็ดจักเทื่อ
ต้องดึงดอก
เดี๋ยวดึงซอยเพิ่นก่อน เพิ่นสิด่า ดึงนำแน่ โอ้ เครือนี่
แม่นบ่นี่
แม่น แม่นดิ โอ้ ได้หลายอะพี่น้อง เพิ่นขุดเขาเดียวหลายขนาด
เขาหักไม้ล่ะ
เอาอยู่หักไม้วะสิ
ฮะ หักไม้นะ จังได๋ดี
บ่แม่นเด้
เบิดล่ะ เบิดแล้ว เขาหักไม้เบิดล่ะ
นี่ดิ
เขาหักไม้ นี่ไอ้มันตัวนี้ นี่ ตัวนี้
เงานี่วะ
นี่ทางเดิน นี่ ทางพี่ไปทางพี่
เอาใหญ่ตัวนี้
ทำเป็นไร ขุดซะก่อน
โอ้ ขาดละพี่น้องเอ้ย นี่ ขาดละญาติโยมเอ้ย
เขางอเปื่อย
โอ้ ขุดอยู่เงาไม้มันดึงง่ายเนาะ ขุดสลาดเลยเพิ่น สลาดเนาะ
บ่
สมเป็นสารวัตรอยู่
อย่าซะ น้องเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้
นี่เงานี่เด้ มันข้าว
บ่ เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้
เอาขุดเลย สิไปขุดดึงเอา มันใกล้โพด เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน ขุดเอาอีกเงาหนึ่งแล้วก็ยา มันทางไม้หลายกันเลย
แม่นบ่นี่ แม่นเนาะ สิแก่แท้ตัวนี้ ของแท้เด้นี่ ของแท้ นี่
เบิ่งไอ้ตรวจเบิ่งก่อนนะ มันแม่นหรือบ่แม่นเนี่ย
แม่นอยู่
เอ๊ะ แม่นอยู่อะ แม่น
หักอีโพอีเบมันเหมือนบ่ <laughs> แม่นเลย สับมาจากโน่น
โน่นเลย
โน่นนี่เลย
แม่นบ่ มันคือบ่หอม
เดี๋ยวบ่แม่นจ้ะ
เฮ้ย เงาเลย
นี่
เงานี่ โดนนี่บ่ ดึงออกมา
แม่นมันแก่ มันแก่
สุดยอดเลย ของแท้เลย
แก่ยังโพด
ของแท้ แท้ นี่คือของแท้ ตัวนี้บ่แม่นเด้ตัวนี้
แม่นเลย
นี่ตัวนี้
นี่แม่น
สับสิดึง
ไป มันได้สิซับดึงเลย
เอาจริงเลยพี่น้องญาติโยมเอ้ยสารวัตรข่อย คือหมู่ไอ้สารวัตรว้า พลอยเนาะหน้านี่เนาะ
โอ้แม่นเลย
งัดเออนี่ตัวนี้เออนั่นนี่เอาแม่นเลยเออแม่น สับออก ขุดเงานี่ก็พอแล้วพี่น้องคำแล้ว จังน้อยหมอปั้นสิถามหา นี่บอกเงินเอาตัวนี้นี่นี่นี่ นี่ นี่เออ จานนี่ ยาน่ะเฮาน่ะบ่เห็นเนาะหยังเขาเอิ้นอันหยังต้นอันหยังเพียง
เข้ม
บ่อันนั้นน่ะ
นั่นนะ
โสมอันนั้นหอมเฮาน่ะ
นี่นี่ตัวหนึ่ง
เออแม่น จานเลย
มันหยังโสม
เครือนั่นเฮานั่นแหละเครือต้นหมาเฮาน่ะ
บ่มี นั่น
แค่นั้นวะ
มีแต่อันนี้ยัง โอ้ยเอาไว้บน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยว ดึงเอา หากยาก่อนพี่น้องให้เพิ่นขุดให้ล่ะ เพิ่นเป็นผู้ขุด พระอาจารย์เป็นผู้ดึงพี่น้อง โอ้ยอัดจับเจียก่อนอัดสมองนี่ดีพี่น้อง
อันหยัง
อันนั้นมันสิพุดออกมา เดี๋ยวญาติโยมสิเห็น <laughs> โอ้ย อ่ะนี่ ของใหญ่เลยของใหญ่
นี่ตัวนี้
ของใหญ่พี่น้องของใหญ่ หากมาหากยาสมุนไพรไง
นี่ตัว
ตัวนี้บ่แม่นบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยพี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว สองหาก สองหาก มันบ่ขึ้น พี่หาก สองหากพี่น้องญาติโยมมันเลยบ่ขึ้นสองหาก พระอาจารย์สิตัดเป็นสองคลิปพี่น้องญาติโยม เพราะว่าทายมานี่กันหลายแล้วคันสิ จบคลิปกับอยากให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งนะพี่น้อง ว่า นานที่ได้โอกาสขึ้นมา พาพี่น้องญาติโยมขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงภูแล้วก็มาขุด เอาหากไม้ เดี๋ยวก็ สับแล้วนะ พี่มันมา สับเลย โอเคละครับ เมื่อยละ นะพี่น้องพันไผมักไผชอบก็อย่าลืม อ่ะสำหรับคลิปนี้พระอาจารย์กสิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง จบคลิปกับภาพบรรยากาศ บ่อเงินขุดหากใหม่ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องญาติโยมที่เขามาติดตามพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ท่านผู้ใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดึงเลยตัว
กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง พระอาจารย์จะเฮ็ดเป็นสองคลิป
แม่แม่
คลิปหน้านี่สิให้เก็บภาพบรรยากาศทางเมือพี่น้องบาดโยมญาติโยม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงคู่คน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ไปแล้วพี่น้อง ฮะ
เดี๋ยวกันนะ